ทุกคนรู้ไหมครับว่ามีเมืองเมืองหนึ่งครับ ที่อยู่ในภาคอีสาน เป็นเมืองที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นครับเป็นหนึ่งอำเภอในจังหวัดขอนแก่น แต่ว่าเมืองนี้เนี่ยจะอยู่ระหว่างโคราชกับขอนแก่นครับเป็นเมืองที่เงียบสงบมากๆครับผมแล้วก็มีเอกลักษณ์ในการใช้ชีวิตสุดๆครับจนได้ชื่อว่าเป็นเมืองเก่า แล้วก็เป็นเมืองที่ยังคงคุณค่าและวัฒนธรรมหลายๆอย่าง ที่ในเมืองหลาย ๆ เมืองตอนนี้แทบจะไม่มีแล้วครับผม วันนี้ครับเราจะพาทุกคนไปใช้ชีวิตแบบ slow life ที่เมืองพลหรืออำเภอพล จังหวัดขอนแก่นตามพวกเรามาเลยครับ
กินข้าวเป็นไงบ้างครับ พี่ภูริ อ๋อผิดตัวผิดคนแล้วก็อยู่กันที่คณะ
คะน้าหมูกรอบ
อร่อยแน่
ไข่ดาว กินอะไรอ่ะ ทำไมเหม่อล่ะ
แล้วออกทางไหนอ่ะ มึงเราไปทางไหน
ทางบอระบือ ไปทางแยก แก่งแยกแก่ง
ต้นสน อ๋อต้นสนไงตรงไปเลยออกขอนแก่น
แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆแล้วก็เลี้ยวขวาไปยาว
ก็เลี้ยวเลี้ยวขวา ออกเข้าขอนแก่น อ่ะฉันเข้าใจอยู่
ไปทุกคนขึ้นรถกันทุกคน เราก็แวะกินข้าวกัน
ไม่ถึงนะ ถึงตอนนี้ถึง
ถึงไหน
ถึงไหนถึงเลยแหละ
เยี่ยเราก็แวะกินข้าวกันที่เมืองพล ถึงแล้วครับเมืองพล เมืองพลฮะ
ใช่เพียวมัทฉะ
สวัสดีครับเราอยู่ที่ไหนกันแล้ว
안녕하세요
อ๋อ
저는 빠입 니 다
คนไต้หวันแน่เลย
เป็นคนเกา
เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
เราอยู่ที่เมืองพลนะคะตอนนี้
ใช่ไหมพี่
เซเว่นเมืองพล
เซเว่นเมืองพล นี่คือเซเว่นเมืองพล เซเว่นเมืองพลทุกคน ขนมเมืองพล
และร้านแรกที่เราจะพาทุกคนไปลิ้มลองครับนั่นก็คือร้านขนมครกแม่เนานั่นเอง เป็นร้านที่พวกเราเจอโดยบังเอิญครับหลังจากข้ามถนนฝั่งหอนาฬิกามาไม่ได้บอกว่าเปิดมา 50 ปีเลยครับเป็นสูตรตั้งแต่ 50 ปี ถือว่าเป็นตำนานขนมครกแห่งเมืองพลเลยก็ว่าได้ครับเป็นขนมครกที่ใส่ใจรายละเอียดทุกๆฝาเลยครับใครที่ได้มาที่นี่เนี่ยต้องมาลองครับกับขนมครกแม่เนาบอกเลยว่าต้องติดใจอย่างแน่นอนเหมือนที่พวกเราซื้อคนละกล่องกันเลยทีเดียวครับผม และอีกหนึ่งตำนานที่ยังมีลมหายใจก๋วยเตี๋ยวเนื้อบุญชูตำนาน 50 ปีแห่งเมืองพล
อันนี้ร้านนี้เปิดมานานแล้วยังครับ
อ่า มันสิบ่50แล้วติลูกแต่พ.
โอ้
ศ. 19 พู้นแหม
19
ครับผม
มา ขอคำโปรใหม่คำปม ปาด
ใครที่มาเมืองพลแล้วกำลังมองหาร้านก๋วยเตี๋ยว ผมแนะนำร้านนี้เลยครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อบุญชูตำนาน 50 ปี และร้านต่อไปที่เรามาคือร้านจึงบริการหรือจึงชวนชิมครับมรดกแห่งรสชาติ 80 ปี ตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่คู่กับเมืองพลครับ ร้านจึงบริการเป็นร้านที่เปิดมานานมากๆครับผม ถือว่าเป็น signature ของเมืองพลเลยก็ว่าได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นขนมจีบซาลาเปาหรือว่าปอเปี๊ยะใครที่มาเมืองพลเนี่ยต้องมาลองให้ได้ครับกับร้านจึงบริการครับผม
มันใช่ไส้อะไร
แสดงเหรอ เป็นไงบ้าง
อร่อยมากเลยอ่ะ
ขอดูขอดูขอดู
เน้นเน้น
มีไส้เค็มนะครับ
หลังจากที่พวกเราเดินเที่ยวสักพักหนึ่งครับก็ได้มาสะดุดตากับร้านร้านหนึ่งครับทุกคน
ร้านนี้เปิดนานหรือยังครับแม่
โอ้เปิดนานแล้ว50 กว่าปีแล้ว
โอ้50 50
รุ่นแม่
คุณแม่บอกว่าร้านตรงนี้เนี่ยเปิดมานานมากแล้วครับ ตั้งแต่รุ่นคุณแม่ของคุณแม่อีกทีหนึ่งเลย ถือว่าเป็นร้านเล็กๆแห่งความทรงจำแล้วก็เป็นร่องรอยแห่งกาลเวลาที่อบอุ่นแล้วก็น่าคิดถึงมากๆครับทุกคน
หลังจากออกมาจากร้านแม่แล้วครับ พวกเราก็เลยแวะหามุมถ่ายรูปครับ เพราะว่ามุมถ่ายรูปที่นี่คือเยอะมากแล้วก็สวยมากๆครับ แล้วก็เลยได้รูปมาคนละแชร์สองแชร์ครับ และสถานที่ต่อมานั่นก็คือสถานีรถไฟเมืองพลนั่นเองครับทุกคน ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าคนภาคเนี่ยยังไม่เคยเห็นสถานีรถไฟเลยนะครับ ก็เลยมีความตื่นเต้นเป็นพิเศษนะ ก็เมืองพลเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ติดกับสถานีรถไฟเลยนะครับผมแล้วก็ถูกเรียกว่าเป็นประตูสู่ภาคอีสานเลยก็ว่าได้ครับ